สวัสดีค่ะ นักเรียนม.1 ที่น่ารักของครูแพรทุกคนนะคะ พบกันเช่นเคยกับการเรียนคณิตศาสตร์ออนไลน์ เรายังคงอยู่ในเรื่องเดิมคือเรื่องโจทย์ปัญหาเกี่ยวกับการแก้สมการเชิงเส้นตัวแปรเดียว แต่ในครั้งก่อนที่เราได้เรียนกันมาทั้งหมด2คาบเนี่ยจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับการสร้างสมการ โดยครูกำหนดปัญหา ให้นักเรียนสร้างสมการขึ้นมาจากปัญหาเหล่านั้นใช่ไหมคะ แต่วันนี้เราจะทำการแก้ปัญหาเหล่านั้นด้วยความรู้เกี่ยวกับสมการ จะมีวิธีการแก้ปัญหาโจทย์ปัญหาที่กำหนดมาให้ โดยใช้ความรู้เรื่องสมการเนี่ยเข้าไปช่วยในการหาคำตอบของปัญหานั้นๆ ดังนั้นเรามาเริ่มกันเลยดีกว่าว่าเราจะแก้ปัญหาโดยใช้สมการได้อย่างไร ตัวอย่างข้อที่ 1 เขากำหนดมาว่าเศษ3ส่วน5ของจำนวนจำนวนหนึ่งมากกว่า 15 อยู่ 60 แล้วเขาบอกว่าให้หาจำนวนนั้น นักเรียนคะ ขั้นที่ 1 เหมือนเดิมเราต้องสร้างสมการขึ้นมาก่อน เพื่อช่วยในการแก้ปัญหาในครั้งนี้ คำถามคือ โจทย์ถามว่าอย่างไร ให้มาดูคำถามของโจทย์ โจทย์ถามว่าจำนวนนั้นคืออะไร ถูกไหมคะ เวลาที่โจทย์ถามว่าอะไร เราก็กำหนดให้ตัวตรงนั้นเนี่ยกลายไปเป็นตัวแปร ถูกไหมลูก ดังนั้นขั้นที่ 1 วิธีทำขั้นแรก ครูให้จำนวน 1 ที่เขากล่าวถึงในโจทย์ข้อนี้เป็น x คือเป็นตัวแปรที่ยังไม่ทราบค่า นักเรียนอาจกำหนดให้เป็นตัว y ตัว a หรือตัว b ก็ได้แล้วแต่ให้เป็นตัวแปรไว้ก่อนนะคะจำนวน 1 ในที่นี้ครูกำหนดให้เป็น x จากนั้นเรามาดูต่อว่าโจทย์กำหนดอะไรมาให้อีก โจทย์บอกว่าเศษ3ส่วน5ของจำนวนจำนวนหนึ่งซึ่งจำนวน 1 ที่เรากำหนดเป็น x แล้วเนี่ย เราต้องมาหาว่าเศษ3ส่วน5มันคือเท่าไหร่ ถูกไหมคะ ดังนั้นประโยคที่ว่าเศษ3ส่วน5ของจำนวนจำนวนหนึ่งเราก็เขียนได้เป็นเศษ3ส่วน5คูณ x ถูกไหมคะคำว่าของเนี่ยหมายถึงคูณ ดังนั้นครูก็ได้เป็นเศษ3ส่วน5 x ทีนี้ไปดูต่อว่าโจทย์ให้อะไรมาอีก เขาบอกว่าไอ้เศษ3ส่วน5ของจำนวนจำนวนหนึ่งเนี่ยมากกว่า 15 อยู่ 60 ประโยคเดิมที่เราเคยเรียนเคยสร้างสมการกันมาแล้วคำว่ามากกว่า 15 อยู่เท่าไหร่ เรารู้ผลต่างแล้วใช่ไหมคะว่าเท่าไหร่ ดังนั้นเราก็จะนำเศษ3ส่วน5ของจำนวนจำนวนหนึ่งเนี่ย มาทำการลบออก ถูกไหมเอ่ย ดังนั้นเราจะได้สมการข้อนี้เป็นเศษ3ส่วน 5x ลบ15 เท่ากับ 60 เนื่องจากเศษ3ส่วน 5x เนี่ยมากกว่า 15 อยู่ 60 จึงนำเศษ3ส่วน 5 มาลบ 15 แล้วเขากำหนดมาว่ามากกว่าอยู่ 60 ก็คือสร้างได้เป็นสมการว่าเท่ากับ 60 นั่นเอง ทีนี้จากปัญหาข้างต้นเนี่ยเราตั้งเป็นสมการได้แล้วใช่ไหมคะ พอเราตั้งเป็นสมการได้แล้ว เราจะแก้ปัญหานี้ได้ยังไง เขาถามว่าจำนวนนั้นน่ะมันคือจำนวนอะไร จากโจทย์ถามมาแบบนี้ใช่ไหมคะ วิธีการแก้ปัญหาข้อนี้คือ หามาให้ได้ว่าจำนวนนั้นคืออะไร ซึ่งจำนวนนั้นเนี่ยเรากำหนดให้มันเป็นตัวแปร x ถูกไหมคะ ดังนั้นถ้าเราหาค่า x ได้ เราก็จะแก้ปัญหาข้อนี้ได้ หมายความว่าถ้าครูแก้สมการนี้ได้ ครูก็จะได้คำตอบของปัญหานี้ถูกไหมคะ ดังนั้นสมการเนี่ยจึงมาช่วยในการแก้ปัญหาแบบนี้นั่นเอง เมื่อได้สมการแบบนี้แล้วทำอย่างไรให้ได้ค่า x ออกมา เข้าสู่การแก้สมการ ความรู้เก่าที่เราได้เรียนไปแล้ว เราก็แก้สมการออกมาค่ะ โดยครูจะให้เหลือฝั่งซ้ายเนี่ยเหลือแค่ x ทบทวนความรู้เดิมนะคะ ฝั่งซ้ายเหลือแค่ x ดังนั้นครูต้องกำจัดลบ15ทิ้งไป ถ้ากำจัดลบ15ลองช่วยกันตอบหน่อยเร็ว ถ้าจะต้องกำจัดลบ15ทิ้งไป ครูต้องทำไงคะ ครูต้องบวกด้วย15ทั้งสองข้างของสมการ ถูกไหมคะ เราจะลดขั้นตอนการเขียนบอกและ ปกติเราต้องเขียนบอกว่าบวกด้วย15เข้าทั้งสองข้างของสมการ ถูกไหมคะ ตอนนี้เราไม่ต้องเขียนแล้ว เราทำไปเลย เราแสดงให้เห็นไปเลย แสดงให้ครูเห็นไปเลย เพื่อลดขั้นตอนลงนะคะ ดังนั้นเมื่อครูบวกด้วย15เข้าทั้งสองข้างของสมการ ฝั่งนี้จะหายไป ถูกไหมเอ่ย ลบ15ฝั่งซ้ายเนี่ยลบ15บวก15กลายเป็น0แล้วเนาะ ฝั่งนี้ด้วยความรวดเร็ว ดังนั้นฝั่งซ้ายครูจะเหลือแค่เศษ3ส่วน 5x ถูกไหมคะ เท่ากับฝั่งขวาคือ60บวก15คิดเลขเร็วๆเลยก็คือได้75ถูกไหมเอ่ย ดังนั้นครูจะได้สมการใหม่เป็นเศษ3ส่วน 5x เท่ากับ75ไปต่อ เพราะว่า x เนี่ยยังติดตัวเลขอยู่เลยใช่ไหมคะ ดังนั้นเราต้องกำจัดเศษ3ส่วน5ทิ้งไป ครูก็กำจัด5ให้หายไปก่อน โดยการนำ5มาจาก5ที่มันเป็นตัวส่วนอยู่ตรงนี้ ทำไงให้หายไปดี เราก็นำ5มาคูณทั้งสองข้างของสมการนะคะ คูณเข้าไปเลย ทำไมต้องคูณด้วย5 เพราะว่า5ที่คูณเข้ามาจะตัด5ที่เป็นตัวส่วน ให้หายไปกลายเป็น1ถูกไหมคะ ดังนั้นฝั่งซ้ายครูจะเหลือแค่ 3x ส่วนฝั่งขวา ต้องคูณ 75 คูณด้วย 5 ครูลองคูณมาแล้ว ครูจะได้ 3x เท่ากับ 375 นักเรียนคิดเลขเร็วๆนะคะ ก็จะได้เท่านี้ ทีนี้ตรงตัว x เนี่ยยังติดเลขอะไรอยู่ 3 อยู่ถูกไหมคะ ติด 3 อยู่ 3 คูณอยู่กับ x ทำยังไงให้ 3 หายไป เมื่อมันคูณอยู่เราก็ต้องนำ3มาหารทั้งสองข้างของสมการ พอหารแล้วก็ใช้ความรู้เรื่องตัดทอนเศษส่วนเหมือนเดิม ครูก็ตัดไปเลย 3 ตัด 3 ฝั่งซ้าย ฝั่งซ้ายเหลือแค่ x มาดูฝั่งขวา ฝั่งขวาใช้ 3 ไปหาร 375 นักเรียนสามารถไปคิดข้างนอกได้นะคะ คือคิดแยกได้หรือเอาไปคิดในใจนั่นแหละค่ะ ทดเลขไว้ คุณครูก็จะได้ x เท่ากับ 125 พอได้ค่า x เท่ากับ 125 เราลองไปนึกดูซิว่าจะตอบปัญหาข้อนี้ได้อย่างไร เขาให้เราหาจำนวนนั้นใช่ไหมคะ ว่าจำนวนนั้นจะเป็นอะไร แต่เราได้ค่า x มา ซึ่งค่า x ของเราคือ 125 คำถามคือจะแน่ใจได้อย่างไรว่า 125 เนี่ยเป็นคำตอบของปัญหาข้อนี้ นักเรียนคิดว่าต้องทำอย่างไรต่อถึงจะแสดงให้เห็นได้ว่า 125 เนี่ยเป็นคำตอบของปัญหาข้อนี้ เราก็ต้องทำการตรวจสอบถูกไหมคะ ตรวจสอบครูเขียนเพิ่มเข้ามาตรงนี้ ครูต้องตรวจสอบโดยจากแต่เดิมเราให้จำนวน 1 เป็น x ถูกไหมคะ เราเปลี่ยน เราเอาคำตอบมาตรวจสอบเลย ถ้าจำนวน 1 นั้นมันเป็น 125 เพราะเราได้ x เท่ากับ 125 ใช่ไหมคะ ครูก็ให้ไปเลย ถ้าจำนวน 1 นั้นเป็น 125 ทีนี้ขั้นตรวจสอบให้นักเรียนหาเหตุผลอยู่บนเงื่อนไขของโจทย์ว่าโจทย์กำหนดอะไรมาให้บ้าง เราไปตามลำดับขั้น จำนวนนั้นเราได้มาเป็น 125 ไปดูว่าโจทย์ให้อะไรมาบ้าง เศษ3ส่วน5ของจำนวนจำนวน 1 ก็คือจำนวนนี้ ดังนั้นประโยคต่อไปเราต้องแสดงให้ดูว่าเศษ3ส่วน5ของจำนวนจำนวน 1 ก็คือเศษ3ส่วน5ของ 125 ถูกไหมคะ เศษ3ส่วน5ของ 125 เราเอา 125 ไปแทนเลย แทน x ตรงนี้มันเหมือนขั้นนี้เห็นไหมคะ ตอนแรกเราต้องได้เศษ3ส่วน 5x ออกมาใช่ไหมเอ่ย เราก็แทน x ด้วย 125 ไปเลย ครูก็ได้เศษ3ส่วน5คูณ 125 ตัดทอนเศษส่วน 5 ตัดกับ 125 จะได้ออกมาเท่าไหร่เอ่ย ได้ ออกมาเป็น 25 ถูกไหมคะ และ 25 ไปคูณ 3 ก็ได้ 75 อันนี้ไปคิดเลข นักเรียนสามารถไปทดแล้วก็ตัดทอนได้นะคะ เสร็จแล้วครูได้ขั้นนี้เป็น 75 ไปต่อ 75 ที่ได้มาเนี่ย มันมากกว่า 15 อยู่ 60 หรือไม่ เนื่องจาก 75 ลบ 15 เท่ากับ 60 แสดงว่า 75 เนี่ย ต้องมากกว่า 15 อยู่ 60 ถูกไหมคะ ซึ่งจากการตรวจสอบทั้งหมดเนี่ย ที่เราแทน 125 เข้าไปในโจทย์ปัญหาข้อนี้ มันทำให้เป็นจริงตามเงื่อนไขที่โจทย์กำหนดเลยถูกไหมคะ ดังนั้น จำนวนนั้นก็คือ 125 เราก็ตอบได้เลยว่าเป็น 125 เราก็แก้ปัญหาข้อนี้ได้แล้วถูกไหมคะ จากการใช้ความรู้เรื่องสมการเนี่ยเข้ามาช่วย ทีนี้ถ้านักเรียนไปลองทำดู คุณครูอยากให้นักเรียนเนี่ยได้แก้สมการตั้งขั้นแรกนักเรียนตั้งสมการขึ้นมาถูกไหมคะ ทีละขั้น โจทย์ถามอะไรเราก็ให้ตัวนั้นกลายเป็นตัวแปร เสร็จแล้วไปดูว่าโจทย์กำหนดอะไรให้บ้าง จากนั้นพยายามหาความสัมพันธ์ และก็เขียนให้มาอยู่ในรูปของสมการให้ได้ พอเขียนสมการได้แล้วขั้นต่อไป แก้ปัญหาโดยการแก้สมการ ใช้ความรู้เดิม นักเรียนก็แก้สมการมาตามลำดับขั้น ถ้ามันลบอยู่ก็เอาไปบวกเข้า ถ้าบวกอยู่ก็เอามาลบถูกไหมคะ ถ้าคูณอยู่ก็ต้องหารออก ถ้าหารอยู่ก็ต้องคูณเข้า ถูกไหมเอ่ย อันนี้ก็กระบวนการแก้สมการแบบเป็นคำพูดแบบสรุปถูกไหมคะ พอได้คำตอบแล้ว ครูอยากให้นักเรียนลองตรวจสอบดู ขั้นตรวจสอบคือขั้นที่ ให้นักเรียนทวนไปถึงโจทย์ ตรวจสอบไปทีละเงื่อนไขที่โจทย์กำหนด ทีละขั้น เหมือนกับตอนที่เรากำหนดตัวแปรขึ้นมาเนี่ยแหละค่ะ ทีละขั้นเหมือนกัน เหมือนกับเราเอาคำตอบที่ได้เนี่ยไปแทนในโจทย์ ดูซิว่าทำให้โจทย์เป็นจริงไหม ตรงกับเงื่อนไขที่โจทย์กำหนดไหมนั่นเอง วันนี้ครูแพรจะยกตัวอย่างแค่ตัวอย่างเดียว และลองให้นักเรียนได้ฝึกฝนทักษะดู ครูฝากแบบฝึกหัดไป2ข้อ ง่ายๆ สามารถทำเสร็จภายในคาบนี้ได้ ให้นักเรียนไปลองตั้งสมการขึ้นมา แก้สมการ แล้วลองตรวจสอบดูว่าผลที่ได้จากการแก้สมการน่ะ สามารถตอบคำถาม หรือว่าแก้ปัญหา 2 ข้อที่ครูกำหนดให้นี้ได้หรือไม่ ดังนั้นครูขอจบการเรียนการสอนเรื่องโจทย์ปัญหาและการแก้ปัญหาไว้เพียงเท่านี้ หวังว่านักเรียนจะนำความรู้ไปใช้ในการทำแบบฝึกหัดได้นะคะ มีคำถามสามารถสอบถามครูได้ตลอดเวลาผ่านช่องแชทเช่นเดิม สำหรับวันนี้ก็สวัสดีค่ะ